รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัล Hot Star of the Year ค่ะ
นะคะ ขอเชิญผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณหนุ่มกสิทธิ์โภคินแกวนเขตนะคะ นักแสดงจากซีรีส์หมัดนี้ให้นายค่ะ ผู้เชิญช่อดอกไม้นะคะ คุณรีเทิร์นสุภกรยานประสงค์ค่ะ นักแสดงจากซีรีส์หมัดนี้ให้นายค่ะ
ผู้ประกาศรางวัลนะคะ ขอเรียนเชิญคุณบิวนะคะ นันทพักษ์ไกรหาค่ะ รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand ประจำปี 2018 ค่ะ
รางวัล Hot Star of the Year ได้แก่
ประเภทรางวัลปกิณกะ สาขารางวัล Hot Star of the Year การจะเป็นหนุ่มฮอตในขวัญใจมหาชนได้นั้น นอกจากจะต้องมีชื่อเสียง มีรูปร่างหน้าตาดีแล้ว เรื่องของฝีมือและผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งประเทศ ต้องมีองค์ประกอบที่ครบรอบด้าน ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มฮอตแห่งปี มิว-ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์คือนักแสดงและศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานแสดง พิธีกร ไปจนถึงงานเพลง ผู้ชายคนนี้ก็ส่งผลงานเข้าไปนั่งในใจแฟนๆทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้แต่บทบาทใหม่ กับการเป็นผู้จัดซีรีส์ The Ocean Eyes ที่หลายคนรอคอยและจับตามอง
ได้แก่คุณสุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ้ วันนี้น้องมิวหล่อมากเลย
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตจริงๆเลยค่ะ
ฮอตจริงฮอตจริง ค่ะ เดินขึ้นมาอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบนะคะ
<laughs>
ร้อนเพราะว่ามันฮอตจริงๆนะคะ
ค่ะ อยากให้น้องกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
ก็ ขอบคุณมายามากๆเลยครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดครับ ก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆจริง ๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือนฝนตกหนักมากๆ ก็อยากให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมแล้วก็น้ำท่วมด้วย ก็อยากให้ผู้ว่าฝากดูแลเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับ คือก็
โอ้โห
เอ็นดู
ไม่ก็เดี๋ยวจะเลือกตั้งผู้ว่าแล้ว ก็รู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ้ยคงไม่มีอุบิเหตุนะที่น้ำท่วมคนไปเลือกตั้งไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ฝากดูแลเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าครบเครื่องนะคะฝากไปถึงการเลือกตั้งด้วยวันอาทิตย์นี้
ใช่ ถูกต้องค่ะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 22 นะคะ ไปใช้สิทธิ์กันด้วย
ใช้เลือกผู้ว่านะคะ